This is TheStandard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง วันนี้มาพร้อมกับปัญหาโลกแตกมากๆนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆ คนคงคับข้องใจมาเป็นเวลายาวนานแล้ว กับคำถามที่ว่าทำไมหน้าเราถึงไม่เก่งภาษาอังกฤษสักทีนะครับ ทั้งๆที่เรียนมาตั้งแต่ บางคนเรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับ บางคนเรียนตั้งแต่ป.2 จนถึงทุกวันนี้รวมเวลากว่า 10 ปีแล้วทำไมเราถึงไม่เก่งสักที วันนี้มีคำตอบจากการจกศัพท์นะครับ ซึ่งเป็นคลิป ทาง YouTube ที่ผมไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมาก มันเป็นการตั้งข้อสังเกตครับ จากคนที่เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะครับ เขาบอกว่าทำไมนะเราถึงไม่มีทางเก่งภาษาอังกฤษได้จากห้องเรียนล้วนๆนะครับ คนคนนี้เป็นใคร น่าจะชื่อคุณชุนนะครับ จากช่องที่ชื่อว่าชุนจัง SHUNCHAN ทาง YouTube ลองไป search ดู แล้วเราก็จะใส่ ลิงก์ไว้ที่ description ของตอนนี้ด้วยเผื่อไปติดตามกันนะครับ เขาคนนี้คือใคร คุณชุนนี้นะครับเป็นชาวญี่ปุ่น 100% นะครับ ไม่มีลูกครึ่งลูกเสี้ยวทั้งสิ้น born and raised in Japan ก็คือเกิดและเติบโตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไปเรียนต่อที่อเมริกาตอนอายุ 19 ปีนะครับ ในขณะที่ตอนนั้นก็ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษ จบมาปริญญาตรีทาง linguistics นะครับทางภาษาศาสตร์ กลับมาที่ญี่ปุ่นแล้วก็มาทำงานเป็น English teacher เป็น English coach ที่โตเกียวนะครับ สอนทั้งนักศึกษาระดับ college คือมหาวิทยาลัย สอน CEO จากบริษัทใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่สอนใน Public School แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการสอนภาษาอังกฤษมาโดยตลอด เขาบอกว่า he got a full 990 score on TOEIC without any pre-study on the first try. สอบครั้งแรก TOEIC ไม่มีการเตรียมสอบมาก่อน ได้คะแนนเต็ม 990 เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษ ที่เป็น skill ของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วง ประสบการณ์ในเรื่องการศึกษาภาษาอังกฤษในประเทศญี่ปุ่นไม่ต้องห่วง เพราะว่าสัมผัสมาจริงๆนะครับ ทีนี้ทำไมเขาถึงบอกว่า teaching English in Japan is bullshit วงเล็บ even as a Japanese นี่คือชื่อคลิปของเขานะครับทำให้ผมรู้สึกสะดุดกึกเลยทีเดียวว่าเดี๋ยวนะทำไมเขาถึงมีความรู้สึกว่าการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนั้นเป็นเรื่องที่bullshit มากๆ เป็นเรื่องที่ไร้สาระ เป็นเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ เป็นเรื่องที่มันห่วยสิ้นดีนะครับ แอบคิดว่า เอ๊ะ มันจะเป็นปัญหาเดียวกันกับที่เจอในบ้านเราหรือเปล่านะ ก็เลยตั้งใจฟัง แล้ววันนี้ก็จกศัพท์มาฝากกันครับ
English teaching is bullshit. I know what I just said is super productive, but let me explain myself, okay? So in Japan, we tend to associate the Japanese people's English ability with the quality of English education. We often compare Japanese people's English with other Asian people's English, let's say South Koreans, and jump straight into the conclusion that Japanese people's English sucks because English education in Japan sucks.
อ่ะเคยเกิดปัญหานี้ใช่ไหมทุกคนเคยสงสัยในที่นี้อาจจะมีคนที่คิดว่า โอ้เรียนภาษาอังกฤษมาตั้ง 6 ปี 7 ปี 10 ปี 15 ปีทำไมเรายังไม่เก่งสักที We should be able to speak it นะใช่ไหมทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เขาบอกว่า In Japan, we tend to associate the Japanese people's English ability to the quality of English education. ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งผมแอบวงเล็บว่าประเทศไทยก็ไม่ต่างกัน ก็คือมักจะมีการเชื่อมโยงนะครับ ความไม่เก่งภาษาอังกฤษของคนญี่ปุ่นหรือคนไทยกับระบบการศึกษาว่าเพราะมันห่วยไงล่ะ เพราะว่าคุณภาพไม่ดี So we often compare Japanese people's English with other Asian people's English, let's say South Korean, and jump straight into the conclusion that Japanese people's English sucks because English education in Japan sucks. ผมกำลังเปรียบเทียบคล้ายๆกับที่บ้านเรา มักจะมองไปสมมติใกล้ๆเลย สิงคโปร์ แล้วก็บอกว่าเห็นไหมคนสิงคโปร์หรือว่าข้ามไปสักประมาณฮ่องกงหรือไต้หวันทำไมคนที่ฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวันถึงพูดภาษาอังกฤษเก่ง อาจจะเป็นน่าจะไม่อาจครับ น่าจะเป็นเพราะว่าการศึกษาเขาดีไงล่ะ ครูเขาเก่งไงล่ะ เออ เราจะมีการ jump straight into the conclusion jump to conclusion ก็แปลว่าด่วนสรุปไปเลยนะครับว่าก็เพราะว่าระบบการศึกษาเขาดี โรงเรียนเขาดี ครูเขาเก่ง นักเรียนก็เลยเก่ง ประชาชนประเทศเขาก็เลยพูดภาษาอังกฤษเก่ง มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
In Japan, so many people, like almost everyone, say we study English at least for 6 years, yet we can't speak English. Wow, crazy! But when you really sit back and rethink about that statement, you realize that's such a bullcrap. I used to say the same thing when I was in high school, so this is more of like me ranting to my past self, but you didn't study English for 6 years. What you actually did was just to take a 15-minute class of English, maybe 3 to 5 times a week, in which you didn't even pay full attention all the time, let's be honest, over the period of 6 years. Of course that's not enough, right? Like, what do you expect?
อันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่า In Japan, almost everyone says we study English at least for 6 years, yet we can't speak English. But when you really sit back and really think about the statement, you realize that you didn't study English for 6 years. What you actually did was to take a 50-minute class of English, maybe three times a week or five times a week, in which you didn't even pay full attention at all the time over the period of 6 years.
จริงๆ แล้วถ้าเกิดเราจะบอกว่าเรียนภาษาอังกฤษมา 6 ปี 10 ปี เราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ 6 ปี 10 ปีจริง ๆ นะครับ เราแค่เรียนคลาส 50 นาที สัปดาห์ละประมาณ 3 ครั้ง หรืออย่างแรงที่สุดเยอะที่สุดก็ 5 ครั้ง ในช่วงเวลา 6 ปีหรือ 10 ปี เท่านั้นเอง แล้วแต่ละคลาสที่คุณเรียนก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งใจเหอะเอาจริง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแง่ล่ะ of course that's not enough. What do you expect? เราจะคาดหวังให้คนเก่งแค่ไหนเหรอ ถ้าคนเรานักเรียนนักศึกษาใช้เวลากับภาษาอังกฤษเพียงแค่นั้นเอง ในแต่ละสัปดาห์ ต่อให้มันเป็นเวลา 6 ปี 10 ปีต่อเนื่องกันก็เถอะเขาก็บอกว่า "It's like saying that I have studied science for 6 years. Why am I not a scientist yet? Or I'm studying physical education for 13 years. Why am I not an athlete? What is wrong with the education? The PE education in Japan must be broken." เออพอเปรียบเทียบอย่างนี้มันเห็นได้ชัดเจนนะ เราก็เรียนอะไรวิทยาศาสตร์มาเป็น 10 ปี แล้วทำไมจนป่านนี้เรายังไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์อะหรือว่าเราก็เรียนวิชาพละศึกษา PE ใช่ไหมครับ Physical Education เราเรียนพละมาตั้งแต่ป .1 ยันม .6 12 ปีทำไมเราไม่ได้เป็นนักกีฬาสักทีวะ มันเหมือนกันแหละ แต่กรณีนี้จะไม่มีใครไปโทษ อาจารย์สอนวิทยาศาสตร์ หรือว่าไปโทษอาจารย์สอนพละว่าห่วยถูกไหม แต่ทำไมอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ หรือระบบการศึกษาภาษาอังกฤษในโรงเรียน ถึงเจอข้อหานี้เสมอ เพราะว่าคนชอบโบยครับว่านักเรียนไม่เก่งอังกฤษ เพราะครูไม่เก่งอังกฤษ เพราะระบบการศึกษาห่วย มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
But nobody says that, right? Nobody blames that one science teacher who didn't make you a scientist because that's not how it works. As simple as that. If you want to become a scientist, you have to work really hard, both inside and outside the classroom. If you want to become a professional athlete, you have to invest a lot of your private time practicing on your own, not just your PE classes or extracurricular club activities. But when it comes to English, the blame is always put on the English teachers and the educational system.
เห็นไหมอย่างที่บอกเลย ไม่มีใครโทษครู หรือไม่มีใครโทษระบบการศึกษาถ้าเป็นวิชาอื่น แต่พอเป็นอังกฤษปั๊บ อังกฤษจะโดนตลอดเลย ถูกไหมครับ เขาบอกว่า "I've never heard anyone saying I master English because I have this great teacher and all I did was to take his classes and do his homework." ครูคนนี้ครูชุนนะครับ ตั้งข้อสังเกตว่าเขาไม่เคยเจอใครสักคนหนึ่งในโลกนี้ที่เก่งภาษาอังกฤษมากๆ แล้วบอกว่าฉันเก่งภาษาอังกฤษได้เพราะครูท่านนี้ท่านเดียวที่เก่งสุดๆ แล้วผมไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากตั้งใจเรียนวิชาครูเขา และตั้งใจทำการบ้านที่ครูเขาให้ ไม่มี เพราะว่าความเก่งภาษาอังกฤษไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากครูคนเดียวเท่านั้นจริงๆ
It's because language is heavily dependent on how much you immerse yourself in it and also how much you practice. It's not a matter of how good of a teacher or learning environment you get.
ครูชุนบอกว่า it's because language is heavily dependent on how much you immerse yourself in it and how much you practice, not how good a teacher or a learning environment you get. ภาษาเป็นเรื่องที่จะต้องใช้การจมตัวเอง immerse yourself in something ก็คือว่าเราจุ่มตัวเอง แวดล้อมตัวเองแบบเต็มที่กับอะไร ในที่นี้ immerse yourself in English แปลว่าเราแวดล้อมตัวเราเองด้วยภาษาอังกฤษนะครับ ฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษ คบคนที่พูดภาษาอังกฤษ อ่านทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ นั่นคือ immerse yourself in English แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับ how much you practice คุณฝึกฝนตัวเองมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่แค่ครูเก่งหนึ่งคน ระบบการศึกษาเก่ง เพราะว่าลองคิดดูดีๆนะ ต่อให้ครูคนเดียวกัน ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้นักเรียนทุกคนเก่งได้ถูกไหมครับ นักเรียนที่ไปโรงเรียนเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าจะเก่งเท่ากันทุกคน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นเพราะครูหรือโรงเรียนอย่างเดียว อันนี้ไม่แฟร์และไม่ใช่แน่นอน เขาบอกว่า classroom English should only be regarded as an introduction or a supplement to the student self-study. ห้องเรียนภาษาอังกฤษนั้น ตามความเห็นของครูชุนนะครับ ควรจะเป็นสิ่งที่ใช้แนะนำให้นักเรียนรู้จัก ช่วยนักเรียนเริ่มต้น หรือว่าเป็น supplement ก็คือเป็นส่วนเสริม ให้กับการศึกษาด้วยตัวเองของนักเรียนต่างหาก self study นั่นคือหัวใจที่มันสำคัญมากๆ และทำให้คุณเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าทุกอย่างอยู่กับครูหรือโรงเรียนนะครับ
Since English teaching is a big business industry, a lot of those companies claim they figured out the best learning method and try really hard to come up with those fake reasons why you need to study English when there's no such thing. Not to mention, the said best method is often not the best way for the students. It's the best way for their program can be extended so they can keep milking their students.
อันนี้เป็นปัญหาของเรื่องสังคม เรื่องของธุรกิจ ระดับโลกแล้ว ระดับประเทศอย่างน้อยนะครับ ซึ่งเชื่อว่าทุกประเทศเป็นหมดเลย ถ้าเป็นประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกนะ เขาบอกว่า English teaching is a big business industry. A lot of those companies claim they figure out the best learning method and try really hard to come up with those fake reasons why you need to study English when there's no such thing.
ด้วยความที่ธุรกิจการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาที่ 2 ที่ 3 หรือภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ใหญ่และทำเงินเยอะมาก ก็จะมีคนจำนวนเยอะมากเลยออกมาตั้งตนเป็นบริษัทเป็นกูรูเป็นผู้รู้ แล้วก็บอกว่าเขาพบและวิธีหรือว่าเคล็ดลับนะครับเป็น best method best learning method เลย ที่เขาค้นพบด้วยตัวเองนะครับ ว่านี่แหละจะทำให้คุณเก่งภาษาอังกฤษได้แน่ๆ แล้วก็มีเหตุผลที่ครูชุนบอกว่ามันเป็น fake reasons why you need to study English เหตุผลที่ว่าทำไมคุณต้องเรียนต้องเก่ง แง่ละก็ต้องพูดออกมา เพราะว่านั่นคือ business ของเขา เขาต้องพูดเพื่ออะไรฮะ พูดเพื่อเขาจะได้ทำเงินได้ เขาจะได้ทำ business ได้ แต่อันนี้ไม่ได้แปลว่าทุกอาจารย์ทุกโรงเรียนสอนภาษา มีเจตนาที่ evil นะ ไม่เลย แต่นี่มันเป็นเรื่องของระบบที่มันเป็นไป ตามโลกของทุนนิยม ตามโลกของธุรกิจ ในวันที่การศึกษาคือธุรกิจอย่างหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องรู้เท่าทัน รู้เท่าทันที่ว่านี้ไม่ใช่รู้เท่าทันอุบายอัน evil ของเขาไม่ใช่บอกแล้วมันไม่ใช่เรื่องของ evil ไม่ evil แต่เราต้องรู้เท่าทันตัวเองครับ ตัวเอง ตัวคุณเอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณควรจะเสียเงิน เพื่อไปเรียนในระบบแบบนั้นหรือเปล่า คุณควรจะเสียเงินให้กับธุรกิจการศึกษามากน้อยแค่ไหน ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่ว่าแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่คุณต้องคิดเอาเอง เพราะว่าแต่ละคนจะไม่เท่ากัน แต่ละคนต้องการการไปเรียนพิเศษไม่เหมือนกัน บางคนต้องการมาก บางคนต้องการน้อย บางคนไม่ต้องการเลย จะไปบอกว่าเขาหลอกให้เราไปเรียนไม่ได้นะ เพราะเขาทำธุรกิจครับ แต่ว่าเราต้องพิจารณาเองว่าแล้วคุณล่ะต้องการแค่ไหน แล้วครูชุนก็มีหมายเหตุด้วยว่า not to mention they said best method is often not the best way for the students, it's the best way for their program so they can be extended, so they can keep milking their students. หลาย ๆ ที่ถามว่ามีอย่างนี้ไหมก็มีนะ ไอ้ best method ที่เขาว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ best method สำหรับทุกคนไง มันต้องไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้วอะมันไม่มีการแบบ one size fits all นะครับคือไซส์นี้ใส่ได้ทุกคน สิ่งนี้ไม่ว่าใครในโลกก็สามารถเอาไปใช้ได้เท่ากันหมด มันไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ best method ที่ว่าเนี่ย method ที่ว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นหลักสูตรของเขาที่เขาสามารถต่อยอดได้คุณจะได้กลับมาเรียนอีกไง เออ ครูชุนถึงกับใช้คำว่า so they can keep milking their students คำว่า milk ที่แปลว่านมเนี่ยนะครับ มันเป็น verb ได้แปลว่ารีดนมใช่ไหมรีดนมวัวอย่างเงี้ย to milk a cow แต่ถ้าสมมุติเกิดเอามาใช้ในบริบทนี้ ก็แปลว่าสามารถจะรีดเงินจากใครสักคนหนึ่งมาได้เรื่อยๆ keep milking ก็คือเพื่อที่อีกคนหนึ่งจะได้เอาตังค์มาจ่ายให้เราเรื่อยๆ นั่นคือ to milk someone นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ครูชุนพูดเนี่ยอาจจะเป็นมุมมองของคนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆ เขาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจการศึกษาจริงๆ เขาเป็นครูจริงๆ แต่เขาก็เห็นปัญหา แล้วเขาก็ออกมาพูดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาอยากจะเน้นมากเลยว่า English is beneficial but it is not necessary for every single one ไม่ใช่ว่าทุกคนจำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจำเป็นต้องไปเสียเงินเรียนภาษาอังกฤษนะ
Learning a language is extremely hard. There is no magic behind it, and it may not be meant for everybody, and that is totally okay. What they need to know is how much commitment and dedication they have to make. Instead of trying to come up with better ways of teaching English that works for every single Japanese person.
ผมชอบท่อนนี้มากเลยเขาบอกว่า learning a language is extremely hard การเรียนภาษาไม่ว่าจะภาษาอะไรเนี่ยมันยากมากนะ and there's no magic behind it คำนี้ต้องท่องไว้เลย there's no magic behind it ไม่มีเวทมนต์อะไรที่สามารถจะทำให้แบบปิ้งเราเก่งเลยนะครับ and it may not be meant for everybody and that is totally okay สิ่งนี้คือสิ่งที่เขาอยากย้ำภาษาอังกฤษอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนก็ได้และมันก็โอเคถ้าคุณจะพบว่าอ๋ออย่างกูไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษก็ได้เดี๋ยวไปเก่งอย่างอื่นก็ได้ And what they need to know is how much commitment and dedication they have to make. ถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษ คุณต้องเก็ตว่าคุณจะเก่งไปทำไม คุณจะ commit อย่างไร แล้วคุณจะอุทิศเพื่อให้ได้อะไร แล้วคุณต้องรู้ว่าคุณต้องทุ่มเทแค่ไหน เขาบอกว่า instead of trying to come up with better ways of teaching English that works for every single Japanese person ไม่ต้องเสียเวลาหานะครับ หลักสูตรที่พัฒนาไปจนถึงจุดที่ทำให้ประชาชนทุกคนเก่งภาษาอังกฤษได้ มันไม่มีอยู่จริง มันไม่มีอยู่จริง แต่คุณต้องตระหนักว่าบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษก็ได้ และถ้าสมมติเกิดคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษ คุณต้องทุ่มเทอย่างไร แยกกันไปเป็นคนๆนะครับ และนั่นก็คือคลิปที่ชื่อว่า Teaching English in Japan is bullshit even as a Japanese นะครับ โดยครูชุนครับ ซึ่งเราจะทิ้งลิงก์ของคลิปนี้เอาไว้ให้ แล้วก็อยากจะให้ไปดูคลิปเต็ม เพราะว่ามันจะประมาณ 7-8 นาทีเองสั้นๆนะครับ แต่ผมว่าน่าสนใจและที่สำคัญครับ อย่างที่ได้ยินไป นี่คือภาษาอังกฤษของคนที่ไม่ใช่ native เกิดมาในประเทศญี่ปุ่น เป็นญี่ปุ่นล้วนๆเต็มๆ เหมือนกับเราที่เป็นคนไทยเต็มๆนะครับ แต่เขาก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้แบบนี้ อย่างที่จะสังเกตได้ก็คือครูชุนนั้นยังมี accent ของคนญี่ปุ่น ได้ยินใช่ไหมทุกคนจะได้ยินเนาะว่าเขาไม่ได้พูดอังกฤษเหมือน native แต่เขามี accent ของคนญี่ปุ่น แต่ถึงกระนั้นเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้คล่องและดี นี่คือภาษาอังกฤษแบบที่ผมคิดว่าไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ครับ วันนี้อยากสรุปตรงนี้ครับ อาจจะไม่มีการสรุปศัพท์นะ แต่ว่ามาสรุปกันดีกว่า ตอบคำถามของคลิปนี้ว่าทำไมเราถึงไม่มีทางเก่งภาษาอังกฤษได้จากห้องเรียนล้วนๆ เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงถึงจะเก่งล่ะ ข้อ 1 You have to make sure that you want to be good at English because you want to be good at it, not because you're told that it is important that you be good at it. You have to love it and you have to really enjoy it. นั่นคือข้อหนึ่งคุณต้องอยากเก่งภาษาอังกฤษเพราะคุณอยากเก่งเอง เพราะคุณรู้สึกว่าเออเก่งแล้วสนุกเก่งแล้วชีวิตเราดี เก่งแล้วชีวิตเรา happy เรามีอะไรใหม่ๆ ดีๆ เข้ามา ไม่ใช่เพราะมีคนบอกว่าแกต้องเก่ง เพราะมันมีประโยชน์ 10 อย่าง แต่ถ้า 10 อย่างที่ว่าที่เป็นประโยชน์นะเนี่ยคุณไม่อินเลย คุณไม่ต้องเก่งก็ได้ So maybe you don't want to be good at English at all. You just go and find things that you really want to be good at and dedicate yourself, dedicate your whole life to that. หาให้เจอว่าจริงๆ คุณอยากเก่งอะไร เออ แล้วถ้าเกิดคุณไปเจอ คุณจะได้ไม่ต้องกลับมาพะว้าพะวังกับภาษาอังกฤษว่าต้องเก่งสิ่งนี้ด้วยหรือเปล่า อาจจะไม่ต้องก็ได้นะ หาให้เจอครับว่าคุณอยากเก่งอะไรกันแน่ ข้อ 2 Taking classes is totally fine, but stop having an unrealistic expectation that it would magically make you an English master without you grinding outside the classroom. นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ ไม่ได้บอกว่าให้หยุดเรียนนะครับ การเรียนภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเรียนในโรงเรียนเรียนพิเศษ มันโอเคมากนะ แต่ว่าตราบใดที่คุณไม่มี unrealistic expectation ก็คือมีความคาดหวังที่ไม่สมจริง ว่าเพียงแค่ไปโรงเรียนปั๊บเนี่ยเราจะเก่งภาษาอังกฤษมากๆทันที โดยที่ไม่ต้องทำอย่างอื่นอีกเลย อันนั้นไม่จริงนะครับ อันนั้นไม่ realistic เลย ข้อ 3 คือ you have to work really hard both inside and outside the classroom. Invest your private time practicing it on your own. ไม่ว่าใครก็ตามที ที่จะเก่งเรื่องอะไรก็ตามทีในโลกนี้ เขาต้อง invest their personal time คือคุณต้องสละเวลาส่วนตัวครับทำงานหนักกว่าชาวบ้าน ถ้าสิ่งนี้มันสำคัญกับคุณจริง ๆ ถ้าคุณรู้สึกคุณอยากเก่งเรื่องนี้เพราะว่ามันสนุกมันดีจริง ๆ คุณต้องอุทิศเวลาส่วนตัวให้มากกว่าคนอื่นครับ แล้วนั่นคือวิธีคุณจะเก่งได้นะครับ และสุดท้าย immersion แน่นอน Surround yourself with English and find a way to use it all the time or as much as you can. พยายามแวดล้อมตัวเองด้วยสิ่งที่คุณต้องการจะเก่ง แล้วหาวิธีใช้ด้วย นอกจาก input มาเยอะๆแล้วต้อง output ไปด้วย ต้องถ่ายออกไป นอกเหนือจากดึงมันเข้ามาในตัวนะครับ ใส่มันเข้ามาทักษะภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เอาไปใช้เลย มันก็ไม่เหมือนมีดที่ไม่ได้ลับนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่มีโอกาสที่จะเก่งได้ถึงระดับที่คุณต้องการ เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า วันนี้ฝากเอาไว้แค่นี้สำหรับการจกศัพท์คลิปที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถจะเปลี่ยน ความคิดของหลายคนได้นะ อย่างน้อยเรื่อง unrealistic expectation เอยหรือว่า pressure บางอย่างที่เรามีนะครับ เราอาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นหรือว่าเห็นทางไปมากขึ้นว่าถ้าเกิดเราอยากจะเก่งหรือไม่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยตกลงมันต้องยังไงกันแน่นะครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify ทาง Apple Podcast หรือว่าที่ไหนก็ตามที่คุณฟัง Podcast นะครับ ถ้าเกิดเจอคลิปของเราทาง YouTube ฝากกด subscribe ที่ช่อง KND Studio ด้วยสำหรับคนที่อยากได้คอนเทนต์2ภาษาหรือคอนเทนต์พัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
TheStandardPodcast, eye opening for your ears.